วาเลนไทน์นี้ รักดีๆเริ่มต้นแบบไหน แบบพี่น้อง แบบเพื่อน แบบแอบชอบ แบบพวกเธอ แบบพวกเขา หรือว่าแบบนี้
ฮัลโหล
ฮัลโหลตัวเอง ทำอะไรอยู่
ทำงานเพิ่งเสร็จอะ
วันนี้ไม่ได้ซ้อมรำเหรอ
ไม่อะอาจารย์บอกให้หยุดพักหนึ่งวัน
อ๋อ เดี๋ยววันนี้พี่ไปส่งบ้านนะ
อืม
ก่อนกลับพี่มีอะไรจะให้ด้วยอ่ะ
อะไรเหรอ
อืม เจอกันที่ศาลานะ
อือฮึ
เข้ามานั่งสิ อ๋อ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะ
ขอบคุณค่ะ อ่าสวยจังเลย
รักนะ เดี๋ยว
เอ่อรักเหมือนกันค่ะ
อีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ไป กลับบ้าน ถึงละ พ่อกับแม่ไม่อยู่เหรอ
ค่ะ พอดีพ่อกับแม่ไปธุระต่างจังหวัดอะ
งั้นก็แสดงว่าอยู่บ้านคนเดียวละสิ
อืม
งั้น ตัวเองก็รีบเข้าบ้าน อาบน้ำแล้วก็นอน แล้วก็อย่าลืมล็อกบ้านดีๆด้วยล่ะ
อืม
งั้นพี่กลับก่อนนะ เดี๋ยวถึงแล้วคอหา
ค่ะ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ป้อง กลับบ้านดีๆนะคะ บ๊ายบาย
รักดีๆเริ่มต้นจากการเว้นระยะห่าง การฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์ ลดการสัมผัสกันโดยตรง สวมหน้ากากอนามัยเมื่อใกล้ชิด และให้ความห่วงใยแทนคำว่ารัก ด้วยความห่วงใยจากโรงเรียนเหล่ายาววิทยาคาร